มา มา ให้จุ๊บยังไงจุ๊บ จุ๊บก่อน อืมโอ้ให้จุ๊บเลยนะอืมอืม ให้จุ๊บเลยนะให้จุ๊บยังไงจุ๊บก่อน
ดูเขาหอม เขาหอมกันยามค่ำคืน
ท่าสวยยังไง ท่าสวยเออดีดี action ดีดี ไงเออ action ดีดีทำดีดี ทำดีดีอ่ะเต้นเอาเต้นยังไงเต้นเออเห็นเปิดเพลงไหมเต้นเอาเต้น
อืม
เออเต้นเต้นเอ
โยนอ้อยให้มันด้วยใช่ไหมแม่
อนั่นแหละเต้น
หือ
เออดีดี
เอาอ้อยโยนให้ด้วยใช่ไหม
เฮ้ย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 
ไม่ไม่หญ้าหญ้าบนรถ
ไอ้ขาอีกข้างหนึ่ง อีกข้าง
ได้จำ
หญ้า
หนึ่งเต้น
ได้เลย
กับต้นสับปะรด
ดีดี
วันนี้ไอ้โชคเดินไล่
เต้นดีดีเอาเต้นเต้น
ของลุงมีมีหญ้าอยู่ไหม
เต้นดีดี มาเก็บ เก็บเร็วไหนเก็บอีก เอาเก็บเอา เอาปะเออเก็บเออจำ เอาเต้นยังไงเต้นดีๆทำดีๆดิ เต้นดีๆ เออเก็บ
อืม
เอา bye bye ยังไง bye bye ยังไง bye bye เออ bye bye ก่อน bye bye ก่อน bye bye ยังไง
เอาเก็บอ่ะ
bye bye ดีๆ bye bye
มาแล้ว
เก็บเก็บมาเก็บขับก่อนขับสวยก่อน
อ๋อ
ดีๆทำดีๆ
โอ้ยอ้าวโอ้ย
อืม มาเออ
อืม
เออขับก่อนขับสวยๆเออกี่ครับขับไป
เอ้ย
ต้องไปเอาให้กินด้วย
เอออ้อนก่อนอ้อนก่อนอ้อนก่อน
กูถอย
เอามาอีกดิ
ว่าจะไปเก็บหลักเช้า
ต้องหาของให้กินด้วย
ไม่ไม่เชื่อถามแม่ แล้วแม่
มานี่มานี่มานี่มา
วันนั้นไอ้โชคมันพุ่งใส่หนูอะ พัดใส่เลยอะแบบ
มานี่ก่อน
มันพุ่งใส่แล้วแม่งเอางามันเพราะเพราะกูอยู่ข้างงาพอดีใช่ไหมอย่างเงี้ย
ไหน ไหนเขาจะให้รางวัลยังไงทำยังไงไหนจุ๊บก่อนจุ๊บก่อนจุ๊บดีๆจุ๊บดีๆทำดีๆไหนทำยังไง ทำยังไง
เอาน้ำ
จุ๊บดีๆจุ๊บ ไหนจุ๊บยังไง ทำดีๆอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งให้กรี
เปิดน้ำไว้
เออเปิดน้ำไว้ยังว่าน้ำเต็มเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ปอปืนไว้
อืมเอา
เธอถอย
อืม
อย่าเพิ่งให้มันกิน
เอาให้รางวัลเขาด้วยแน่
มันจะไม่เก็บหรอก
เก็บเออให้อันนึง
ถอยดีๆถอยดีๆถอย อืมเห็นไหมมันไม่กินเลยเออมันไม่เก็บเลย
มันก็เก็บให้มันรางวัลให้มันกินให้มันใจเย็นก่อนแหละ
เอา เอาเก็บก่อนเก็บเก็บยังไงเก็บ
ให้มันใจเย็นก่อน มันก็ตีหัว
เออเก็บ เออนี่แหละเก็บเอาเก็บ
พี่ พี่
เก็บ
พี่อ่ะว่ามันส่งขาลงได้แล้วนะเวลาจะลงอ่ะ
เออ
เดี๋ยวจะขาขึ้นเลย
ไหนเอารางวัลเร็วเอารางวัลครับผมก่อนครับสวยๆดีๆ
มาแล้ว เออ
อ่ายกด้วยยกด้วยฮึบยกฮึบเอ
โอ้
อนั่งลงเลยนั่ง
เก่งเก่งเก่ง
นั่งลงยกดี action ดีๆมานี่มา
ลุงมีหญ้าไหม
มาเดินมา
แบงค์ ของลุงมีไหม
ดูเขาแกว่งตีนเขาเตะเขาเขาเต้น
เพราะว่าหญ้าข้างล่างนี้หมดไปยัง
เออ มาดิ
ของลุง
หมุนมาหมุนมาดีๆ
หญ้าข้างล่างที่หนูเอาลงไว้อะมันหมดหรือยัง
เอานั่งลงนั่งลง action ดีๆ
แม่ไม่มี
อะไรแล้ว
นั่งลง
แม่ต้องไปดู
นั่งลงดีๆ
ครับครับผม
นั่งลงดีๆ ออน
ครับ
เดี๋ยวลง
ครับครับครับแป๊บหนึ่ง
ลงเจ็บเออ action ดีๆเออ
เออ
ว้า
action ยังไง
ย
action ยังไงเออ
ครับ
bye bye นี่ bye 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 เร็ว bye bye ทำดีๆทำดีๆเออ bye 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 ยังไง action เออ action ดีๆ
อะไรอะไร
เออเออใส่หัวเอา
โยนต้นสับปะรด
ใส่หัวอะไร
ใส่หัว
ด้วยยาไม่พอหรอก ห้า
ใส่หัวคืออะไร
เอา ให้รางวัลให้รางวัลก่อนให้รางวัลก่อนเอาขับด้วยก่อนเสียง เออเก็บมาเออ
อืม โอ้ย
เออ
รู้ <laughs> รู้ความมาก รู้ความมาก
เอามาเอาเก็บไปเออ
เอาคานคานคานเอาติ๊บคานเอาติ๊บเร็วๆคานเอาติ๊บคานมาคานมา
ลง เออคานมาคานมาคานคานนี่
คานมา
คานคานเร็ว
เออคานมาเออคอเอาคอติ๊บโอ้ย
คานเร็ว เออ คาน
ไม่ได้
ติดโซ่ เอาลุกดีๆลุกดีๆลุกลุก มาดิ ไหนเต้นยังไงเต้นโชว์ก่อนเต้นโชว์ก่อนเต้นโชว์ก่อน
อี
เออ
เต้นโชว์ก่อนเต้นโชว์ก่อนเต้นโชว์ดีๆเต้นโชว์ดีๆเต้น เต้นดี
ยกขาหลังดำดำ
โอ้ยโยนอะโอ้ยนี่เนี่ยดีใจ
ๆดีใจดีใจเอาเต้นดีเต้นก่อนเต้นก่อนเต้นก่อนเต้น
อ่ะ
เต้นเออเต้นดีๆ เต้นดีๆนี่ทางนี้
อืม
เต้นนะ เออเต้นดีๆเต้น
โอ้ ยโอ้ย
ทางนี้ ทางนี้มามา
เขาหาหนาของกินไง
มานี่มามามา
หา
ให้เขากินก่อนเอาเต้นดีๆเต้นก่อนจะให้กินเต้นเต้นดีๆเออ
เออ
เต้นเอายกยกงวด้วยเออเต้นเอาเต้น
โอ้
เต้นดีๆเออ
เอ้ ยโอ
เอ้อ
ยโอ้ยเออเต็มที่เลยเอาเต็มเหนียว
เออใส่เร็วเออเต้นเอาเต้น้
โอ ยโอ้
เต้นเอาเต้นทำไมเอาไหมดีๆมาไปนะมาดิ
ค่าตัว
จะให้ไม่ให้กินมานี่
ค่าค่าตัวยี่สิบนี่เต้นเกินร้อยเลยนะ
เอาเต้นเต้นดีๆเต้น เออนั่นแหละเต้นเออใส่หัวดีๆเออใส่หัวด้วย
เอ้ ยเอ้
เออ
ยนะคะ
อึดเอาเอาขาอีกข้างหนึ่งเดี๋ยว
เออ
ขาอีกข้างหนึ่งก่อน
เออ อีกข้างนึงไม่ได้ติด
อีกข้างหนึ่ง
เอ
โอ้มา
้ย
เอาอีกข้างหนึ่งก่อน อีกข้าง
ไม่เอ
มา
ร้
้ยทาง
ข้างนี้ก่อน
องขอกินแล้วนั่นน่ะ
นี้
เอาอีกข้างหนึ่งอีกข้าง เออถอยมา
อ้าว
เอาอีกข้างหนึ่ง
เขาร้องขอกินนะ
ทำดีๆทำดีๆโยก โยกดีๆโยกดีๆเอาใส่หัวด้วยยกดีๆ
เอ้ยเหวี่ยงได้เต็มที่อะ อี
เอาเอารางวัลก่อนเอารางวัลก่อนเอารางวัลดีๆครับก่อนครับสวยๆเอารางวัล
อ่ะ อ่ะ
เออเอาไปเอานู่นเอานู่น
อืม
เจ้าอาเกีย
เก็บเก็บ เก็บเลยเก็บ
กี
เก็บ เก็บมาเก็บ เก็บมาเออ
โอ้
เก็บไหมเก็บ
ย
เก็บไหมพระ เก็บนี่เก็บเก็บนี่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 เก็บ เก็บแล้วเก็บ
อืมไม่เก็บ
จะกินยาไง
หิวแล้ว
หิวก็อื่นกินเนาะแล้วเขาไม่ได้กินเนาะ
เอาเก็บเร็วเก็บดีๆ
พอแล้วให้เขากิน อ่ะอ่ะอ่ะให้อ่ะให้ให้ให้
ให้เต้นก่อนเต้นเต้นดีๆเต้นดีๆเต้นยังไงเต้น
เออไป
เอา
เต้นดีๆเต้น
ไม่
เขาเห็นตัวอื่นได้กินแล้วเขาไม่ได้กินไง
ดีๆ เต้น ฮึด เต้นยังไงเต้นเต้น
เออเออ
ให้เต้นให้เต้นถอยมานี่
ให้เขากินไปชวนเขาพอแล้ว
ถอยมา ถอยมาเต้นดีๆก่อน
เชือกอื่นได้กินเขาไม่ได้กิน
เต้นดีๆเอาให้เต้นยังไงเต้น
เขาอ่ะอ่ะ
ฮึด หัวดีๆเอาฮึด ดิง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 อ่ะถ่ายตูดด้วยถ่ายตูด
เออ <laughs>
เตะ
ถ่ายตูด ถ่ายตูดยังไงถ่ายตูด
เออ เออ
อีกข้างหนึ่งถอย ไม่ได้กินเด้ ถ่ายเต้นดีๆเต้นดีๆเอาตรง
<chuckles>
ตรงตรงดีๆเออตรง
อยากฝึกน้องไปใส่บาตรอ่ะ
เอาตรง
มานอนนี่แล้วฟาพาน้องไปใส่บาตรตอนเช้า
ตรงเออตรงนั่นแหละตรง
อืม
ตรงขาหน้าจะไปตรงเฮ้ย
เออ
เอาเลย
<chuckles>
มานี่เอาไหม ฝึกให้มันเป็นมานี่
โว้ย
เห็นไหม
เขาหิว
เออ
เขาอิจฉา
เออไหนส่ง ส่งดีๆส่ง
อิจฉาคนอื่นได้กิน
เออส่งเอา นิ่ง เออนี่แหละส่งเออส่ง ไม่ต้องยกหัวขึ้นส่งดีๆส่ง ส่งดีๆเออไม่ต้องยก ส่งถอย
ตีหลังคา
เขาจะดำเขาจะดำหน้ายก
ดำเลยดำไม่ขึ้นทางหลัง
อืม ส่งดีๆส่งส่งยังไง
เออ
เออเออนี่ส่ง
อืม
ส่งไหมส่ง
นี่นะคะ
เอ๊จะขึ้นน่ะส่ง
ยังไงยกขา <laughs> ขึ้นขาหลัง
ขึ้นขาหลัง
<laughs> ขึ้นขาหลังก็ส่งขาหลังไงก็ขึ้นขาหลังวะ
ส่งขาหน้านี่ขาหน้านี่เออ
เออ
เออนี่แหละส่ง ทางไว้ส่ง เออส่ง ส่งดีๆเออ เอาไหมดีๆเออดำ เอา
มีการส่งขาหลังให้ขึ้นด้วยอ่ะ
ส่ง ส่งดีๆทำดีๆ
อาจารย์มาสูตรไหนไม่รู้เอาค่ะ <laughs> ยกขาหลังเด้ๆให้เลย
ขาหลังไม่เอา ถอยดีๆเอาไหม
เออ นะคะ
จะขึ้นไม่ได้พ่อจะขึ้นไม่ได้มานี่ไหม
เอาเป็นกำลังใจนะคะ
เอาส่ง
ให้จักรีด้วยแม่แม่อ่ะ
ถอยดีๆ
เอา อาจารย์อาจารย์ฝึกอาจารย์ฝึก
ส่ง
จะจบ
ขาหน้าได้ขาหลังอ่ะ เป็นลูกที่แบบ
ลงมาดีๆ
ได้ใจมากนะคะ สั่งอย่างทำอย่างนะคะเป็นกำลังใจให้น้องได้นะคะแม่แม่ค่ะเออ
เอา ส่ง เออส่งเฮ้ ส่งสูงสูงขาก่อน
<chuckles>
ขานี่นี่ส่งเข้าใจไหมส่ง
เออ
ตอนที่เราจะเชื่อแล้ว
นี่เวลาเขาจะขึ้นเนี่ยให้เขา
นะคะ
ใจแล้ว
เหยียบเข้าใจไหมเข้าใจยังพักก่อน
อา เอ
เอ
๊
อ
ย เข้าใจแล้วนะคะ
เข้าใจไหมเนี่ยส่งส่งส่ง
เออ ตดด้วยเป็นไง
เอาเดี๋ยวจะขึ้น
เข้าใจวันนี้พรุ่งนี้ก็ไม่ทำแล้ว
ส่ง
เออ
ส่ง
เออ ขึ้น เออ
ส่งสูงสูงอ่ะ
ลุงกี่
ส่งอ่ะ
ลุง
มันไม่มีคนเกาะอะไรไง
เออ ใช่